การขับไล่ชัยฏอน คำถามหมายเลข หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ คำถามเต็ม อะไรคือทัศนะของคุณในการทำในการปฏิบัติด้วยการเผาถ่านที่อยู่ในกระบะที่มีควันออกมา ซึ่งใช้ปิดทุกๆมุม ทุกๆมุมของบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนวันพฤหัส มันมีการเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้จะขจัดญินและชัยฏอนออกจากบ้าน ฉันได้รับการบอกกล่าวว่าการมีอยู่ของควันนั้น คือองค์ประกอบหนึ่งของอาหารของญิน มีหะดีษที่รายงานเกี่ยวกับการกระทำเช่นนี้หรือไม่ คำตอบ มนต์การสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ สิ่งที่คุณได้อธิบายนั้นคือชนิดหนึ่งของการโกงและการฉ้อโกง ซึ่งผู้ศรัทธาไม่ได้รับการอนุญาตในการเชื่อในสิ่งนี้หรือปฏิบัติในสิ่งนี้ ฉันขอเตือนท่านในการตกอยู่ในกับดักของชัยฏอน ท่านควรที่จะอ่านสองสุเราะห์สุดท้ายของกุรอาน และสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในบ้านของท่าน สิ่งนี้นั้นคือการป้องกันชัยฏอนที่ดีที่สุด ที่แข็งแรงที่สุด มันจะขับไล่ชัยฏอนออกจากบ้านของท่าน และปกป้องท่านจากความชั่วของชัยฏอน ด้วยกับการอนุญาตของอัลลอฮ์ วัลลอฮุอาลัม